สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ที่มาอะไรครับผม
ผมมารีสอร์ทประธานฮ่างครับ
อ๋อครับหาดทรายทองรีสอร์ท
ครับใช่ครับหาดทรายทองรีสอร์ทครับ
ยินดี ยินดีต้อนรับครับผม
ครับผมแล้ว ที่ช่วย
ครับผมเจ้าของรีสอร์ทครับผม prathanhang
เจ้าของรีสอร์ท prathanhang
ครับผม ครับ
อัน
ครับก็ตัวจริงลูกผมเอง
คือดำแท้ครับ
ฮะ
คือดำแท้ครับ
ก็ถ่ายกลางคืนก็ดำสีปกติผมขาว
ปกติขาว
ครับ
อ่ะ ครับผมครับครับครับหนึ่งห้องครับ
ห้อง อย่าให้โมโหนะ คุณจะมาทักผมดำไม่ได้นะ
ครับ ไอ้ขาวครับไอ้ขาวไอ้ขาว
นี่เลย เนี่ย
ขาวขาวครับรอครับรอ
แตกต่างกันตรงไหนก็ขาวอยู่นะนี่เห็นไหม นี่ไม่ได้โดดกันเท่าไหร่ ตาไม่ถึงของเอง
สร้างว่า